มีหลักการทาน มีวิธีการทานนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยทานแล้วหุ่นดี ทานแล้วให้สุขภาพดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างลองไปติดตามในเรื่องของเทรนด์อาหารในปัจจุบันกันบ้างครับ
โดยพฤติกรรมการบริโภคในยุคปัจจุบันที่หันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้น ได้จุดประกายให้กับผู้ประกอบการหันมาใช้คุณประโยชน์ของอาหารประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ แม้กระทั่งเมล็ดธัญพืช มาเป็นจุดขายของอาหารเพื่อสุขภาพ สร้างความแตกต่าง รวมทั้งพัฒนารสชาติให้ง่ายต่อการรับประทาน เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย
น้ำธัญพืชปั่นที่เห็นอยู่นี้นะคะ ใช้ถั่วปั่นด้วยกันสามชนิดค่ะ มีถั่วเขียวถั่วแดงแล้วก็ถั่วดำนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมากๆค่ะ และเดี๋ยวนี้นะคะ คนรุ่นใหม่ก็หันมาใส่ใจในเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ
ร้านบ้านถั่วเย็นเป็นอีกหนึ่งร้านที่ดึงคุณประโยชน์ของธัญพืชมาเป็นจุดขาย อีกทั้งยังพัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อเอาใจผู้บริโภค ควบคู่ไปกับการจัดแต่งที่สวยงาม
เครื่องดื่มนะครับที่เวลามาถึงบ้านถั่วเย็นแล้วเนี่ยเราก็ภูมิใจไว้ต้อนรับลูกค้านะครับเรียกว่าเป็นเมนูที่เป็นเป็น signature ของร้านหรือว่าเป็นที่ยอดนิยมของร้านก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวต้นกำเนิดของบ้านถั่วเย็นเลยนะครับ เราเรียกว่าเมนูถั่วเย็นปั่นนะครับซึ่งเราเป็นผู้คิดค้นนะฮะเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับในตัวถั่วเย็นปั่นเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้ชนิดถั่วได้ตามชอบไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงปั่นนะครับถั่วดำปั่น ถั่วเขียวปั่นนะครับหรือว่าบางท่านจะชอบอยากได้คุณประโยชน์ของถั่วทุก ครบทั้งสามชนิดเลยก็เลือกเป็นเมนูถั่วรวมปั่นก็ได้นะครับซึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เครื่องดื่ม ถั่วเย็นปั่นเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องดื่มที่รสชาติดีนะครับนะครับแล้วก็มีคุณประโยชน์เพิ่มเติมลงไปด้วยนะครับซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมก็สามารถ ให้ลูกค้าเนี่ยเลือกในส่วนของตัวท็อปปิ้งเพิ่มเติมนะครับประยุกต์ธัญพืชแมงลักนะครับหรือว่าวุ้น homemade เนี่ยทานคู่กับพวกเมนูถั่วเย็นปั่นด้วยทำให้ได้อรรถรสในการทานมากขึ้นนะครับ
ความหลากหลายของเมนูทั้งอาหารคาวและหวาน บวกกับข้อมูลด้านสรรพคุณของธัญพืชชนิดต่างๆ ทำให้ลูกค้าทั้งคนในพื้นที่และต่างถิ่น ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รสชาติของธัญพืชไม่ต่างจากอาหารทั่วไป
ก็มีถั่วแดงกับวุ้นอะไรเงี้ย ก็คงเป็นบรรยากาศแหละครับการแต่งร้านอะไรพวกนี้ครับ อ๋ออร่อยดีครับ
ก็ ประทับใจเกี่ยวกับบรรยากาศภายในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบชิลๆนั่งคุยกันก็ โอเคอะค่ะก็อร่อยดีอะค่ะ ของร้านนี้เหมือนเขาจะทำก็โอเคคือแทบไม่ค่อยได้กลิ่นพวกคาวๆอะไรแบบนี้เลย ค่ะ
รองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอทยอมรับว่า ปัจจุบันพฤติกรรมการบริโภคเปลี่ยนไป นอกจากต้องการอาหารแบบ ready to eat แล้ว ยังพบว่าอาหารเพื่อสุขภาพมีอัตราการเติบโตกว่าร้อยละสิบต่อปี
ก็ก็มีทิศทางไปในทางที่น่าจะ เติบโตได้นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่ามี คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ อยากนอกจากจะทานอาหารที่ปลอดภัยจากสารพิษแล้วยังอยากได้คุณค่าจากอาหารด้วยในแง่ของโปรตีนต่างๆนะครับก็พืชประเภทถั่วเนี่ยก็จะเป็น พืชที่ มีประโยชน์กับร่างกายในด้านนี้นะครับแล้วก็ จะปลอดภัยจากเรื่อง ไขมันต่างๆด้วยนะครับก็ เป็นเทรนด์ของอาหารเพื่อสุขภาพโดยรวมนะครับ
กระแสการตอบรับที่ดีของอาหารเพื่อสุขภาพ นอกจากจะช่วยให้ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว ยังเป็นช่องทางในการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอีกด้วย